สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ครูแอมจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องสมบัติและการเลือกใช้วัสดุค่ะ หากเราต้องการจะทำวัตถุบางอย่าง เด็กๆมีวิธีการเลือกวัสดุมาทำวัตถุเพื่อใช้งานตามความต้องการอย่างไรคะ ในบทเรียนนี้เราจะได้เรียนถึงสมบัติและการเลือกใช้วัสดุมาทำวัตถุกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุ เราจำเป็นจะต้องพิจารณาสมบัติของวัสดุก่อน เพื่อให้สามารถนำวัสดุมาใช้งานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือความต้องการของเรา จึงจะทำให้เราได้วัตถุที่มีคุณภาพ มีความเหมาะสมและปลอดภัยต่อการใช้งานค่ะ เด็กๆ ลองมาดูสมบัติและการเลือกใช้วัสดุในการทำกระทะกันนะคะ เริ่มแรกเด็กๆดูที่ตัวกระทะค่ะ ตัวกระทะเขาจะทำมาจากโลหะ เนื่องจากโลหะนำความร้อนได้จึงทำให้อาหารสุกค่ะ ต่อไปเด็กๆสังเกตที่ด้ามจับกระทะสิคะ ด้ามจับกระทะทำจากพลาสติก เนื่องจากพลาสติกไม่นำความร้อน เมื่อนำมาใช้ทำด้ามจับ ด้ามจับจึงไม่ร้อนค่ะ แล้วหากสมมติว่าเราทำด้ามจับของกระทะด้วยโลหะจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ ใช่เลยค่ะ ด้ามจับของกระทะก็จะร้อนนะคะ หากเราเอามือไปสัมผัสก็อาจจะทำให้มือของเราผุพองได้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องเลือกใช้วัสดุในการทำวัตถุให้เหมาะสมด้วยนะคะ เรามาดูสมบัติและการเลือกใช้วัสดุในการทำวัตถุต่อไปนี้กันค่ะ วัตถุแรกที่เราต้องการจะทำนั่นก็คือผ้าขนหนู ผ้าขนหนูจะทำมาจากวัสดุก็คือผ้า เนื่องจากว่าผ้ามีสมบัติในการดูดซับน้ำ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือใช้เช็ดตัวหรือใช้เช็ดหน้าค่ะ ต่อไปวัตถุที่เราต้องการทำก็คือแก้วพลาสติก แก้วพลาสติกก็จะทำมาจากวัสดุคือพลาสติกค่ะ เนื่องจากสมบัติของพลาสติกมีน้ำหนักเบา กันน้ำได้ สามารถนำมาใช้ประโยชน์คือใช้ใส่น้ำดื่มได้ค่ะ ต่อไปหากเราต้องการจะทำยางรัดของ เด็กๆคิดว่าเราต้องทำจากวัสดุชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องทำจากยาง เนื่องจากยางมีความยืดหยุ่น สามารถนำไปใช้รัดของได้ค่ะ ต่อไปช้อนสแตนเลส ทำมาจากวัสดุก็คือโลหะ เนื่องจากโลหะมีความแข็งแรง นำความร้อนและนำไฟฟ้า ดังนั้นเราสามารถนำไปทำเป็นเครื่องครัวและภาชนะหุงต้มได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ในเรื่องของสมบัติและการเลือกใช้วัสดุ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่า วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติแตกต่างกัน จึงนำมาใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน ตามสมบัติของวัสดุนั้นๆ การเลือกใช้วัสดุมาทำเป็นวัตถุ จึงต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุที่เหมาะสมกับการใช้งาน เพื่อที่จะทำให้วัตถุของเรามีคุณภาพและมีความปลอดภัยด้วยนะคะ เด็กๆนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ โดยเด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดออนไลน์จากลิงก์ที่คุณครูส่งให้ค่ะ และคุณครูจะรอตรวจคำตอบของเด็กๆนะคะ วันนี้ครูแอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ